สำหรับใครที่เปิดคลิปมาแล้วภาพและตัวอักษรไม่ชัดนะคะ เราต้องปรับความละเอียดก่อนค่ะ วิธีปรับสำหรับคนที่ดูด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็คือ เลือกมาที่รูปฟันเฟืองที่อยู่มุมขวาล่างค่ะ หลังจากนั้นเลือกที่คำว่าคุณภาพค่ะ หลังจากนั้นให้มองว่าเครื่องหมายถูกอยู่ตรงไหน ให้เราลองเปลี่ยนค่ะ เป็นตัวอื่น เป็น สามร้อยหกสิบ หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ ดู ในที่นี้จะลองเปลี่ยนเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ เมื่อเปลี่ยนเสร็จภาพจะค่อยๆชัดขึ้นมาค่ะ ส่วนถ้าใครดูด้วยมือถือ เหมือนกันค่ะ คลิกลงไปที่ตรงกลางรูปเลยค่ะ เลือกเสร็จปุ๊บจะเห็นมุมขวาบนมีรูปฟันเฟืองค่ะ เลือกไปที่รูปฟันเฟือง หลังจากนั้นเลือกที่คำว่าคุณภาพ แล้วก็เลือกที่คำว่าขั้นสูงค่ะ แล้วก็ดูเครื่องหมายถูกตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เราก็ลองเปลี่ยนเป็น สามร้อยหกสิบ หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ ดูค่ะ ในที่นี้จะเปลี่ยนเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ เมื่อเปลี่ยนเสร็จภาพจะยังไม่ชัดในทันทีค่ะ รออีกสักประมาณ ห้า วินาที เดี๋ยวภาพจะค่อยๆชัดขึ้นค่ะ อ่ะ ตอนนี้ภาพชัดแล้ว โอเค ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ第十二课บทที่สิบสอง好人难当แปลว่า คนดีเป็นยาก มาดูบทสนทนากันค่ะ忽然发现好人难当แปลว่า บังเอิญมาค้นพบว่าคนดีเนี่ยเป็นยาก尽管你是诚心诚意的แปลว่า ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนจริงใจก็ตาม有时也难免吃力不讨好แปลว่า บางทีก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะทำอะไรแล้วไม่ได้รับสิ่งที่ดีกลับมา下班骑自行车回家แปลว่า เลิกงานก็ขี่รถจักรยานกลับบ้าน看到一个小男孩拿着一盒冰激凌跑过马路แปลว่า เห็นเด็กผู้ชายตัวเล็กคนหนึ่งได้ถือไอศครีมมากล่องหนึ่งแล้วก็วิ่งข้ามถนน不小心摔倒了แปลว่า ไม่ระวังก็เลยหกล้มไปแล้ว冰激凌飞去好远แปลว่าไอศครีมบินออกไปไกลมาก ความหมายก็คือไอศครีมกระเด็นไปไกลนะคะ小男孩趴在地上大哭แปลว่า เด็กน้อยนอนคว่ำอยู่ที่บนพื้นแล้วก็ร้องไห้เสียงดัง我连忙下车把他扶起来แปลว่า ผมรีบลงจากรถแล้วก็พยุงเขาขึ้นมา这时从路边的楼里跑出来一个女人แปลว่า ในเวลานี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง วิ่งออกมาจากในตึกที่อยู่ด้านข้างถนน 抱着孩子左看右看แปลว่า อุ้มเด็กน้อยแล้วก็มองซ้ายมองขวา一副心疼的样子แปลว่ามีท่าทางที่ดูปวดใจ我想是孩子的妈妈แปลว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นแม่ของเด็ก就安慰他说แปลว่าก็เลยพูดปลอบใจเขาว่า小孩子摔一跤没关系แปลว่าเด็กๆหกล้มไม่เป็นไร他双眼一瞪แปลว่า ดวงตาคู่นั้นของเขาก็ถลึงตาใส่ตุ้ยหัวโหเต้าแปลว่า ตะคอกมาที่ผมแล้วก็พูดว่า你骑车也不小心一点儿，这次没摔伤算你走运แปลว่า คุณขี่รถก็ไม่ระมัดระวังเลยสักนิด ครั้งนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บนับว่าคุณโชคดี又指着地上的冰激凌说赔了冰激凌你可以走了แปลว่า อีกทั้งยังชี้ไปที่ไอศกรีมที่อยู่บนพื้นแล้วพูดว่า ชดใช้ไอศครีมแล้วคุณก็ไปได้แล้วล่ะ ต่อไปเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ของเขาค่ะ上午还是晴天中午却阴得厉害แปลว่าตอนเช้าท้องฟ้ายังแจ่มใสอยู่ตอนเที่ยงกลับมืดครึ้มอย่างสุดๆ好像要下雨แปลว่าเหมือนว่าฝนจะตก见邻居家的被子还在院子里晒着แปลว่า เห็นว่า ผ้าห่มของ บ้านของเพื่อนบ้าน ยังตากอยู่ที่ในสวน心想他们是双职工แปลว่าในใจก็เลยคิดว่า พวกเขาเป็นสามีภรรยาที่ทำงานนอกบ้าน恐怕不能回来收แปลว่าเกรงว่าจะไม่สามารถกลับมาเก็บได้就把被子抱进自己的单身宿舍里แปลว่าก็เลยเอาผ้าห่มอุ้มเข้าไปในหอพักคนโสดของตัวเองแล้ว免得被雨淋湿แปลว่าหลีกเลี่ยงการโดนฝนจนเปียกโชก 下午突然接到通知แปลว่าตอนบ่ายบังเอิญได้รับแจ้งว่า要我陪领导去外地检查工作แปลว่าต้องการให้ผมไปต่างจังหวัดเป็นเพื่อนหัวหน้าเพื่อไปตรวจงาน第五天回到宿舍แปลว่าวันที่ห้าเมื่อกลับมาถึงหอพัก才想起邻居家的被子แปลว่าเพิ่งนึกออกเรื่องผ้าห่มของบ้านของเพื่อนบ้าน连忙去还แปลว่ารีบไปคืน邻居却说เพื่อนบ้านกลับพูดว่า以为被小偷偷走了我又买了一套新的แปลว่าคิดว่าโดนขโมยมาขโมยไปแล้วก็เลยซื้อใหม่มาอีกหนึ่งผืนแล้ว我只好向人家一遍又一遍的道歉แปลว่าผมทำได้เพียงขอโทษกับเขาอย่างซ้ำแล้วซ้ำอีก朋友们知道了พวกเพื่อนๆรู้เรื่องนี้แล้ว都说我是个马大哈แปลว่าต่างบอกว่าผมคือคนสะเพร่า去逛公园看见林荫道上一对青年男女手拉着手在散步แปลว่าไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะทางที่มีร่มไม้ได้เห็นวัยรุ่นชายหญิงคู่หนึ่งจูงมือกันกำลังเดินเล่นอยู่叫人好不羡慕แปลว่าทำให้คนอิจฉามาก忽然发现姑娘的裙子后边拉链没拉上แปลว่าทันใดนั้นก็พบว่าซิปด้านหลังของกระโปรงหญิงสาวไม่ได้รูด很不好看แปลว่าไม่น่าดูมากๆ该不该告诉他แปลว่าควรหรือไม่ควรบอกเขาเนี่ย我犹豫着แปลว่าผมลังเล游人越来越多我替那姑娘着急แปลว่าคนที่มาเที่ยวยิ่งอยู่ก็ยิ่งเยอะขึ้นผมรู้สึกกระวนกระวายแทนหญิงสาวคนนั้น心一横就上前说了แปลว่าพอตัดสินใจเด็ดขาดก็มุ่งหน้าเดินไปบอกแล้ว那男的却把眼一瞪แปลว่าชายคนนั้นกลับถลึงตาใส่这么大的公园这么多的风景你不看却看人家姑娘的拉链你无聊不无聊แปลว่า สวนสาธารณะที่ใหญ่ขนาดนี้ ทิวทัศน์ที่เยอะขนาดนี้คุณไม่ดู กลับมาดูซิปของผู้หญิงคนอื่น คุณเนี่ยมันไร้สาระหรือไม่ไร้สาระเนี่ย เรื่องต่อมาค่ะ去修自行车时แปลว่าตอนที่ไปซ่อมรถจักรยาน一位漂亮的姑娘推着车过来打气แปลว่าหญิงสาวที่สวยงามท่านหนึ่งได้เข็นรถเข้ามาเติมลม看他打了半天也打不进去แปลว่า เห็นเขาเติมอยู่นานมากแล้วก็ยังเติมไม่เข้า就说我来帮你打吧แปลว่าก็เลยพูดว่า ผมช่วยคุณเติมนะครับ他连声道谢แปลว่าเขาพูดขอบคุณอยู่หลายครั้ง说แล้วก็บอกว่า现在像你这样的好人真是不多了แปลว่า ตอนนี้คนดีที่เหมือนคุณแบบนี้มีไม่เยอะแล้วจริงๆ我听了十分得意แปลว่าผมฟังแล้วรู้สึกภูมิใจมากๆ手中的气筒压得更加起劲แปลว่าที่สูบลมที่อยู่ในมือก็กดลงไปด้วยอารมณ์ที่ฮึกเหิมยิ่งขึ้น还想再和他多聊几句แปลว่า แล้วก็ยังอยากที่จะ คุยกับเขาให้เยอะขึ้นอีกสักสองสามประโยค不料แปลว่าคิดไม่ถึงว่า砰的一声把车台打爆了แปลว่า มีเสียงดังบึ้มขึ้นมา ล้อรถที่เติมลมอยู่ก็ได้ระเบิดลงไปแล้วจ้า จบไปค่ะสำหรับบทสนทนา ต่อไปเป็นหัวข้อ回答课文问题แปลว่าตอบคำถามจากเนื้อเรื่องค่ะ แปลให้แค่โจทย์นะคะส่วนคำตอบหาเองจากในเนื้อเรื่องนะคะ ข้อที่หนึ่ง那个孩子的妈妈为什么对我吼แปลว่า เพราะอะไรคุณแม่ของเด็กคนนั้นถึงตะคอกใส่ฉัน ข้อสอง朋友们为什么说我是个马大哈แปลว่าเพราะอะไรพวกเพื่อนๆบอกว่าฉันเป็นคนสะเพร่า ข้อสาม在公园里我为什么被误解แปลว่า ในสวนสาธารณะเพราะอะไรฉันถึงโดนเข้าใจผิด ข้อที่สี่我是怎么把姑娘的自行车胎打爆了แปลว่า ทำยังไงฉันจึงได้ทำให้ล้อรถจักรยานของหญิงสาวระเบิดแล้ว ต่อมาค่ะเป็นในส่วนของคำศัพท์คำที่หนึ่งจิ้นกวานแปลว่าถึงแม้ว่าเฉิงซินเฉิงอี้แปลว่าจริงใจ น้ำเหมียนแปลว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชูลี่ผู้เท้าหอแปลว่า ทำอะไรไปแล้วไม่ได้รับสิ่งที่ดีกลับมา ชูลี่แปลว่ากินแรงค่ะ เท้าหอแปลว่า ได้รับผลดี ส่วนใหญ่คำว่าเถาห่าวจะใช้ในรูปปฏิเสธนะคะก็คือปู้เถาห่าวก็คือไม่ได้รับผลดีค่ะ เหอแปลว่ากลองปิ้งจี้หลินแปลว่าไอศครีมผ้าแปลว่านอนคว่ำ ซินเถิงแปลว่าปวดใจ อ่านเว่ยแปลว่าปลอบชวงแปลว่าคู่ ตั้งแปลว่าถลึงตาโหแปลว่าตะคอก เต้าแปลว่าพูด โจยุ่นแปลว่าโชคดีจื่อแปลว่าชี้เผยแปลว่าชดใช้เงิน ฉิงแปลว่าท้องฟ้าแจ่มใส ยินแปลว่าท้องฟ้ามืดคลึ้ม ไต้เจ๋อแปลว่าผ้าห่ม ช่วงจือกงแปลว่าสามีภรรยาที่ทำงานนอกบ้านกันทั้งคู่ โชแปลว่าเก็บ 单身แปลว่าโสด เหมียนเตอแปลว่าหลีกเลี่ยง เต้าเฉียนแปลว่าขอโทษ หมาต้าฮ่าแปลว่าคนสะเพร่า กว้างแปลว่าเดินเล่น หลินยินเต้าแปลว่า ถนนที่มีต้นไม้อยู่สองข้างทางหรือเป็นทางที่เป็นร่มไม้ค่ะ ชิงเหนียนแปลว่าวัยรุ่น เหาปู้แปลว่ามากๆลาเลี่ยแปลว่าซิป เหิงแปลว่า มีจิตใจเด็ดขาด ทุยแปลว่าผลักหรือเข็น ตาชี่แปลว่าเติมลม เหลียนเซิงแปลว่าพูดซ้ำไปซ้ำมา เต้าเซี่ยแปลว่าขอบคุณเต๋ออี้แปลว่าภูมิใจ ชี่ถงแปลว่าที่สูบลม ยาแปลว่ากด เกิ้งจาแปลว่ายิ่งขึ้น ฉีเจี้ยแปลว่าอารมณ์ฮึกเหิม เพิ่งเป็นเสียงระเบิดค่ะเหมือนบุ้ม เชือไถแปลว่าล้อรถเป้าแปลว่าระเบิด